สวัสดีครับ จักรพงษ์ยิ้มนะครับ อันนี้มีรถไถฟอร์ดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มานำเสนอขายครับ คันนี้เป็น ฟอร์ด 5068 ครับ 68 เต็มตัว เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดก่อนเลยครับ อันนี้เดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆสำหรับใครที่ชอบรถเดิมๆรถคันนี้อดีตเคยออกห้างนะครับ จาก ตาม สติกเกอร์ที่พ่นไว้ที่ฝากระโปรงเลยนะครับ ครับก็อุปกรณ์ก็จะมีดันหน้า พร้อมตัวรถนะครับ มีทะเบียนนะครับ ไม่มีหางหลัง นี่ครับ เครื่องเดิมๆกับ C5NN เกียร์ก็ C5NN นะครับ ให้ดู ความสวย แล้วหน้าของไคงหลีนะครับ ติดตั้งกระบอกชักข้างแล้วคันนี้ นี่ครับ ไฮดรอลิกก็เป็น C5 นะครับ อันนี้ C5 เต็มตัว 68 ครับ Ford 68 เนื้อตัวเต็มครับสวยครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมรอบๆรถก่อนนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย หูลากเต็มๆครับทั้งสองข้างนะครับ ฝาไฮมีรัดมาข้างซ้ายครับเป็นเรื่องปกติของรถไถฟอร์ดแต่ไม่มีอุปสรรคต่อการใช้งานนะครับ นี่ครับ อันนี้ไฮดรอลิกดีเลยครับ ไฮดรอลิกดี เดี๋ยว ผมจะลองสตาร์ทเครื่อง ยกไฮดรอลิกให้ดูนะครับ ครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับ มีทะเบียนนะครับ ราคา 208,000 บาทนะครับ 208,000 บาท รถไถฟอร์ด 68 ดันหน้าทะเบียน ไม่มีหางหลังนะครับ มีอุปกรณ์ด้านหน้าของแข้งหลี ตามคลิปเลยนะครับผม ครับถ้าใครสนใจนะครับ มาดูรถได้ที่บ้านพรหมชาสรรค์ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ 0848182031 นะครับ มาพูดคุยต่อรองมาดูรถหน้างานได้ครับ มาดูรถก่อนครับ ชอบไม่ชอบค่อยว่ากัน ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ มาดูมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ 68 นะครับ สภาพเดิมๆ เนื้อตัวเต็มๆนะครับคันนี้ อดีตออกห้างนะครับ ราคา 208,000 บาทนะครับ 208,000 บาท อุปกรณ์มีด้านหน้าแข้งหลี พร้อมทะเบียนพร้อมโอนนะครับผม ใครสนใจแวะมาเยี่ยมชมได้นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกสายนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ